ไปสู่สากลได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนต่อไปครับ
กาเลนะธัมมสากัจจาเอตัง
P S D PSDA Standard มั่นใจมาตรฐาน สร้างงานด้วยความรู้ คุณภาพคู่คุณธรรม นวัตกรรมระดับสากล
ครับสวัสดีครับ ตอนนี้นะครับอัปเดตข่าวนะครับ ผมและอาจารย์สุประชัยนะครับได้ทำการย้ายที่ทำการบริษัท PSDA Standard นะครับเดิมอยู่ที่เขตบางขุนเทียนนะครับ มาอยู่ที่ Masterville Express Condo นะครับอยู่พื้นที่เดียวกับมูลที่พลังบุญเลยครับ โดยบริษัท PSDA Standard นะครับได้ผ่านการตรวจรับรองมาตรฐาน ISO นะครับในประเด็นหัวข้อหรือสโคปในการตรวจรับรองนะครับ พระสมเด็จและวัตถุมงคลไทยนะครับ แล้วก็ยังมีรายละเอียดเพิ่มเติมอีก รวมถึงการทำนวัตกรรมที่เป็นระบบดิจิทัลนะครับ ยกตัวอย่างเช่น NFT นะครับ ตรงนี้ได้รับมาตรฐานเรียบร้อยแล้วนะครับ และก็พร้อมที่จะเปิดให้บริการด้วยนะครับ ซึ่งจะอยู่บริเวณเดียวนะครับ กับมูลที่พลังบุญนะท่านสามารถติดต่อมาได้นะครับ อันนี้ทำการแจ้งนะครับ เราได้รับมาตรฐาน ISO แล้วนะครับ ในส่วนนี้ ส่วนสำหรับมูลที่พลังบุญนะครับ หลายท่านที่นะครับทำการประกวด ซึ่งเราบอกว่าการประกวดรอบที่จะถึงนี้นะครับในเดือนกรกฎาคมที่ขยายเขตมานี้ ต้องบอกว่ามูลที่พลังบุญเองก็ได้ทำมาตรฐาน ISO นะครับในเรื่องของการประกวดเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้นะครับได้รับจาก IGC นะครับเป็นมาตรฐาน ISO สำหรับการทำการประกวดครับ เพราะฉะนั้นการประกวดพระครั้งนี้นะครับ จะเป็นการประกวดที่มีมาตรฐาน ISO รองรับนะครับ ถือได้ว่าเป็นครั้งแรกของโลกเลยก็ว่าได้นะครับ ในเรื่องของการประกวดพระ ซึ่งนะครับทางผมเองทีมงานเองนะครับอาจารย์สุประชัย พันโทไพโรจน์พนารินทร์นะครับท่านอาจารย์นพดลเพ็ญประชุมก็มุ่งมั่นนะครับ ที่จะทำให้ดีที่สุด นอกจากนั้นนะครับ ในระยะเวลาอันไม่ไกลมานี้นะครับ เราเองนะครับมีโอกาสนะครับ ได้เข้าพบหารือนะครับ กับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบนะครับ โดยท่านเป็นประธานในการหารือครับ วันนั้นมีผมนะครับอาจารย์ณัฐพงษ์เกษสาครมีพี่วิชัย มีคุณสุประชัยนะครับ อาจารย์เหน่งได้มีโอกาสเข้าร่วมประชุมครับ แล้วก็มีท่านรองเลขาและท่านผอ.นะครับ ที่ดูแลในส่วนนี้นะครับ ในเรื่องของการทำหลักสูตรนะครับ ประกาศนียบัตรวิชาชีพในเรื่องของการดูพระสมเด็จ เพื่อให้เป็นประโยชน์นะครับต่อ พี่น้องชาวไทยในการประกอบอาชีพนะครับแล้วก็ เป็นการส่งเสริมในเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ซึ่งรายละเอียดทั้งหมดนะครับได้ทำการอธิบายไปแล้วว่า ทางวิทยาลัยสารพัดช่างธนบุรีนะครับโดยผอ.โกศลเลิศล้ำนะครับก็ได้รับไม้ต่อแล้วเรามีการพูดคุยจัดทำหลักสูตรเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะออกมาเป็นประกาศนียบัตรวิชาชีพในการดูพระสมเด็จนะครับขอให้ท่านติดตามข่าวนะครับ หลังจากคลิปนี้นะครับอีกวันหนึ่งสองวันเนี่ยก็จะมีรายละเอียดให้ทุกท่านสมัครนะครับ นอกจากนี้นะครับ ทางบริษัท PSDA STANDDARD นะครับได้มีโอกาสเปิดตัวนะครับทำบุญที่อยู่มาบริษัทก็ต้องขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่มาให้กำลังใจนะครับในวันนั้นครับ
P S D Standard มั่นใจมาตรฐาน สร้างงานด้วยความรู้ คุณภาพคู่คุณธรรม นวัตกรรม ระดับสากล PSDA PSDA Standard ใช้ หลักวิชาการ สนองความรู้ เชิดชู มรดกไทย เผยแผ่ไปไกลสู่สากล มั่นใจมาตรฐานคุณภาพระดับสากล
ทั้งนี้นะครับบริษัท PSDA STANDDARD และมูลที่พลังบุญนะครับได้รับเมตตานะครับจาก พระราชธีรคุณนะครับ ท่านเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 12 ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสะเกศราชวรมหาวิหารผู้อำนวยการโรงเรียนบาลีเตรียมอุดมศึกษามจรนะครับ และ พระสิทธิธรรมวิเทศ นะผู้ช่วยเจ้าวาดวัดสะเกศนะครับ พระมหาสมชายพระมหากฤษณะพระมหาอุกฤษนะครับซึ่งท่านพระมหาอีก3ท่านก็เป็นพระมหาปริญญา8ปริญญา9นะครับที่เป็น พระอาจารย์สอนนะครับปริยัติธรรมด้วยนะครับ
นะโม ม ยาราธาสรัตนาตยาสสาธุกานะโม มกาติตาสสามิโนโคตมสาสนามิเตปฏิป ตามตังวิคายหลาตามุทานิพุติปุญญมานายิธรรมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุรานันวังนาติสังภา รัง ตนัตยานุภาเวนะรัตนาตยเตชะสาธุขโลกภยาเว
พักผ่อน
รหันตา
เลยพักผ่อนกัน
นันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพะโส
ระดับสากล PSDA Standard มั่นใจมาตรฐาน คุณภาพระดับสากล PSDA Standard PSDA PSDA Standard PSDA PSDA Standard PSDA PSDA Standard มั่นใจมาตรฐาน สร้างงานด้วยความรู้ คุณภาพคู่คุณธรรม นวัตกรรม ระดับสากล